สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ช่องเอซังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้ประกอบคันนี้ ประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาวิ่งออกมาลองระบบ พวกระบบทุกอย่างนะ แล้วก็ ระบบไฟโชว์หน้าปัดนะครับ ตอนนี้รู้สึก ว่าจะไม่มีไฟอะไรแล้วนะครับ ดู สวยนะคันนี้สีสวยมากเลย เหมือนสีน่าจะบริษัทเดียวกับ คันที่มาซ่อม เช็คระบบเกียร์กับเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้แต่งได้ประมาณนี้นะสวยดี ไม่ต้องแต่งเยอะนะ นี่แล้วก็รถนิ่มมากนะครับผมขับเมื่อกี้ เมื่อกี้ขับมามัน ไฟ EBS มันขึ้นนะครับแล้วก็ เกียร์ออโต้นะ เกียร์ก็เข้าไม่นิ่มนะครับแล้วก็มาจอดทำกันเมื่อกี้ จอดทำ แล้วก็ตอนนี้ไฟดับหมดแล้วเดี๋ยวพาขึ้นไปดู นี่ ล้อยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าลองพวกระบบแล้วก็จะไม่ออกมาอีกแล้วนะคันนี้ เดี๋ยวให้ดู รายละเอียด อึ๊บ เอาอีกแล้วไฟเตือนนี่อีกแล้วเจน ไฟเตือนนี่
ไฟสีส้มโอ้
โอ้ยน้ำมันไม่มี
ประจำเลย เนี่ย
คันเลย
ไฟเตือนตัวนี้ก็
ไม่มันไกลปั๊ม
นะ
บ้านเราอยู่ไกลปั๊มอยู่ใกล้ปั๊มกันไม่ใกล้ปั๊มกันไปเติมที่เก่า
เดี๋ยวให้ดูหน้าจอกัน นี่เห็นนะ หน้าจออะไรเรียบร้อยขึ้นไฟ เมื่อกี้มันขึ้นนะวิ่งมามันขึ้นอยู่ ช่างอ้วนไปทำอะไรไม่รู้
หายแล้ว หรือว่าจะเอาขึ้นอีกสักรอบไหมล่ะ
แมว นี่หน้าจอไม่มีอะไร สมบูรณ์แบบเดี๋ยวเราดับเครื่องให้ดูทีหนึ่ง ปั๊บ เริ่มต้น นี่เป็นไง สมบูรณ์ เฮ้ยลองตัวนี้ดีกว่าใช้ได้เปล่า ไม่มีว่ะเจน ไม่ใช่ตัวท็อปอ่ะ หรือมันต้องวิ่งก็ไม่รู้เรากดอ่ะแต่อีกคันหนึ่งสีน้ำเงินที่มันมีตรงเนี้ย มันกดได้เลย
อันนั้นเขาเรียกว่าเตือนนอกเลนตรงเนี้ยที่มันมีจอตรงนี้นะแต่อันนี้ไม่มี
นี่ยังไม่ท็อป
แล้วตรงนี้มันก็มันไม่มีไอ้ตัวนี้เนาะมันต้องมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เนาะ
ติ๊ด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 ตรงเนี้ย
ตรงนี้ เอาไปเดี๋ยวให้ co-driver ของเราครับ
เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ไฟกำลังจะดับแล้ว
อันนี้เอาอย่าไปถือเล่น
อุ้ย
เดี๋ยวไฟลุกแล้วก็โอ้ย
อันตราย เนี่ย
ทำไงพี่เจน
จะเอา <laughs> แตะเบรกแล้วก็พักมาทางเอ็นเอ้ยทางดีเบรกก่อนจึ๊กนึงมันจะเข่าเกียร์ไหนเกียร์สองเกียร์ห้า
เกียร์สอง
นั่นแหละแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลย
ไปนะ
เหยียบไปแล้วมันก็เปลี่ยนเองไม่ต้องไปยุ่งกับเกียร์ น่ะเห็นไหมล่ะ
เกียร์มันนิ่มแล้ว
ไปทีนี้ โอ้ยรัดเข็มขัดด้วยโอ้ยลืม
รัดเข็มขัดด้วยครับ
ของเขาเลยนะไง
ไม่มี EBS ไม่มีแล้ว เดี๋ยวให้ดูออโต้หน่อย เพราะว่าเราจะไม่เอาออกมาแล้วไง แล้วก็เลยลองแล้วก็ลองเช็คระบบทีเดียวแล้วกลับเข้าไปใส่ลงใส่ล้ออะไรเสร็จ
มันเหลือใส่พื้นใส่อะไรพวกข้างหลังอ่ะ
แล้วก็จะใส่ให้ครบแล้ว เพราะว่าอันนี้ ออโต้ก็ไม่มีแล้ว โอเคเครื่องมีอะไรเปล่า โอเคไม่มีทุกอย่าง
เครื่องก็ไม่มีโอ้ยโอเคเลยคันนี้สมบูรณ์แบบ
จบ เดี๋ยวดูเกียร์ออโต้ไปเรื่อยเผื่อมันมีปัญหามันก็จะเด้ง คันนี้มันได้ฝาเกียร์ใหม่ปั๊มคลัตช์ใหม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรร
รถกิโลเมตรมันน้อย
ถ กิโลเมตรน้อยใช้ได้อีกนาน ไปโอเคเอา นี่ก็ดูหน้าจอเด็กหนุ่มไฟแรงแซงทางโค้ง
ครับจากวังน้ำเขียวครับ เด็กหนุ่มจากวังน้ำเขียว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ออกมาไปดูรถเลย
หัวยาวเลย
คันใหญ่
เอาสักคันไหม ฮะ
ครับมีกำลังเอากันแล้ว
มีงานอยู่เลยงานเยอะแยะเลย
งานนะ
ไม่มีงานเดี๋ยวหางานให้หาให้เที่ยวเดียว นอกนั้นก็ไปหาเอง โอ้สวยนะ โอ้บรรยากาศภายใน สะอาดสะอ้านนะคันนี้
ดีนะเราได้เติมน้ำยาแอร์ก่อนไม่งั้นร้อนเลย
ใช่ใช่ใช่ เราก็
เพราะว่าเราผ่าแดดเลยวันนี้
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นในคันนั้นอีกแล้วเดี๋ยวไม่เราทำคันนี้เสร็จก่อนเลยมันจะได้เป็นคันๆไป
ใส่พื้นใส่ฝาข้างอะไรมันสวย
ใช่ใช่มันจะได้เป็นคันๆไปไง อันนี้ที่เรายังใส่ล้อไม่ครบที่เราเอาออกมาลองเพราะว่าเราดูระบบพวกนี้แหละ เพราะว่าพอเราดูระบบพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ล้อใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ นี่มันก็จะได้ไม่ต้องออกมาลองอีกไง
ใช่ใช่
ทีนี้ก็จะให้ลองเฉพาะลูกค้าแล้วทีนี้
มันก็จะเหลือไอ้มันไม่ใช่มันหาที่จอดยากด้วยในบ้านมันแคบ
ใช่คือจอดตรงไหนจะจอดตรงนั้นเลย
พอจัดปั๊บเราจะได้นี่จอดไว้ข้างในก่อน
เป็นไงบ้างความรู้สึกของการขับครั้งแรกเลยนะรุ่นนี้ใช่ไหม
ไอ้คันต่อไปจะมาลองอีกไหมเนี่ย
มา
<laughs> คันต่อไป
เอา สัมภาษณ์หน่อยดิการลองกับ6ล้อ10ล้อ หัวลากรุ่นอื่น
ต่างกันนะ
อันนี้เพิ่งมาครับครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
แบบไหน อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอถามก่อน
ครั้งแรกครั้งนั้น
ความรู้สึกเอาแบบ
ลูกผู้ชายเลยเนี่ย
กันจากใจออกมาเลยอะ
อุ้ย
เอาดิ
ขับง่ายดีอะ
ขับง่ายดีแล้วก็อะไรมั่ง
นิ่ม
นิ่มใช่
โอ้ยพูดมันไม่พูดนำดีกว่าเอาพูดเอง
ไหนว่าขึ้นมาเมื่อกี้เห็นบอกตกใจหมดคาร์ดไม่มี ใช่ไหม
รถไม่มีคลัตช์นะ
มีสิแต่มันอยู่ในรังคาร์ดนู่น
คาร์ดแบบใช่เขาเรียกใช้จิตสัมผัสเอาคาร์ดอ่ะไม่ต้องใช้เท้าเหยียบ
เอาพูดหน่อยพูดหน่อย
อยากจะพูดอะไร
ใครสนใจอยู่บอกเขามาดู
เออใช่
โอ้ยเหยียบคลัตช์ได้แก
เออ มันขับดีบอกเขาแบบนั้น
เฮ้ยอย่าไปจับโอ้โหเดี๋ยวตีมือเลย
เออเกียร์ออโต้จะไปจับคันเกียร์อยู่
เมื่อกี้ยังเหยียบคลัตช์อยู่ ไม่เปลี่ยนเกียร์
ยกว่ะยกคันเร่งนิดนึง
มันยกเท้าหน่อยสิ โห
ยกคักโพด
เหยียบขึ้นไปใหม่ดิ
เหยียบปื๊ดแล้วก็แตะนิดนึงอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
โอ้อายเขาหมดเลยแบบเนี้ยเหยียบไปรอบไปนู่นเลยโอ้
เออ
โอ้ย
ย มันอยู่ที่คนขับ
ไม่มันก็ปื๊ดปั๊บจะแตะคันเร่งขึ้นนิดนึงมันจะเปลี่ยนปุ๊บเลย
ไม่เจน คือว่าเป็นคนใหม่
อ๋อน้องใหม่
เป็นคนใหม่เพิ่งขับครั้งแรก
น้องใหม่ ยังไม่ศึกษาระบบมันไง
มันก็ไม่แนะนำเนาะ
ไม่เราก็แนะนำแต่ว่ามันแนะนำกันไม่ได้มันต้องค่อยๆขับ
ใช่
สักชั่วโมงนึงเนี่ยมันจะชิน
เอางี้ดีกว่า พอขึ้น
ซื้อไปดีกว่าเนาะ
ไม่ใช่ พอขึ้นขับครั้งแรกก็ทำจะหน้าแตกออกคลิปเลยเกียร์ไม่เปลี่ยนเกียร์ไม่เปลี่ยนนะ
เกียร์ไม่เปลี่ยน ไอเองคนประกอบตกใจหมด
นี่ไง ถ้าเกียร์ไม่เปลี่ยนมันจะต้องเด้งขึ้นมาเลย อันนี้มันไม่มี
ยกคันเร่งมันก็ลงเปลี่ยนเกียร์เองลงเอง ลองยกเลยเขาโค้งไม่ใช่คาเกียร์นี่เขาโค้งนะ
บรรยากาศ ไป
โอ้
ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรนะครับแค่แบบเอามาลองแล้วก็เลยถ่ายให้ดูเลย แบบว่า อะไรประมาณนี้แหละทำงานอะไรยังไงใช่ใช่ใช่
ว่า จากญี่ปุ่นมาเราเริ่มมาประกอบคืนให้มันอะไรตัวเดิมของเดิมมันหมดทุกอย่างพูดง่ายๆคันนี้
ใช่ แล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์อะ
เพราะว่าจากญี่ปุ่นมันสมบูรณ์
ใช่
มาที่นี่มันก็ต้องสมบูรณ์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นี่
หลังคานั่นน่ะ
นะครับ แล้วก็ทำยี่อะไรมาครับว่า
กันแดดเนาะ
เอาบอกหน่อยฝากหน่อยฝากติดตามคลิปหน่อยนะ
ฝากช่องอะไร
ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องเอซังนะครับ
นึกว่าแต่กิฟช่องบอมขนมกรุ๊ปอ่ะ
แล้ว ก็ใครสนใจรถก็ โทรติดต่อที่คลิปได้เลยนะครับติดต่อ ให้พูดนะนี่
อ้าว
<laughs> ไม่ครั้งแรกมาออกคลิปครั้งแรกด้วยก็เขินๆหน่อยอย่างว่า
อ่ะครับ อ่ะ ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สนุกสนานกันเล็กน้อยก็มีอะไรก็พูดผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่เด็กๆไงเด็กๆอ่ะครับสวัสดีครับผม